มีกระมังอย่าพึ่งไหว้เท้ากราบเท้าก่อน ป้ายื่นเท้าไปริมๆให้ลูกกราบ
อ่า
ขอโหสิค่ะพูดด้วยลูก
ขอโหสิค่ะ
ไข่มุกทำไม่ดีน้องมุกขอโทษนะคะ
ไข่มุกทำไม่ดีไข่มุกขอโทษนะคะ
ค่ะป้าให้พร
เป็นเด็กดีสุขภาพดี ตั้งใจเรียนหนังสือนะลูก ไม่ดื้อไม่ซนไม่งอแงไปยอดเยี่ยม
ค่ะ โอเค
มา ให้ พูดด้วยขอโหสิค่ะ
ขอโหสิค่ะ
ไข่มุกทำไม่ดีไข่มุกขอโทษนะคะ
ไข่มุกทำไม่ดีไข่มุกขอโทษนะคะ
หม่าม้าอโหสิกรรมให้นะลูกนะให้น้องมุกเป็นเด็กดีเป็นคนดีนะลูก ว่านอนสอนง่ายสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะชีวิตมีแต่ความรุ่งเรืองเจริญในหน้าที่การงานเป็นเจ้าคนนายคนนะลูกนะ ค่ะเอาดอกไม้มาไหว้ นะ
อืม
รักไข่มุกนะคะให้ไข่มุกเป็นเด็กดีนะคะ
ค่ะ
เด็กในลูกนะมาป้าหอมทีหนึ่งเอ้ย อื
มองกล้องหันไปมองกล้อง
ม
มาไข่มุกหันมามองกล้อง มาล้างเท้าแม่กับพ่อเลยมา
มา
โอเคโอเค ก็ตักเท้า ตักเท้าตักเท้าพูดผิด
ไข่มุก
ล้างเท้าเลย
น้ำ
ถูด้วย
ถูด้วยครับ
อย่าเทน้ำก่อนสิคะ
พอแล้วค่ะ มาล้างได้แล้วลูก
โอเค
ล้างให้สะอาดเหมือนที่หม่าม้าอาบน้ำให้หนูเลยนะ
ค่ะ
<laughs> ให้น้องมุกเป็นเด็กดี
ล้างให้หมาเสร็จก่อน
ให้เอาล้างไปอวยพรแม่ด้วย
อืม
เอาพูดด้วย
พูดอะไรเอาพูดอะไรพูดสิลูก
อวยพรเป็นไหม
ขอให้หนูเป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งๆขับจักรยานสองล้อได้เก่งแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ได้แล้วทีนี้ก็มีสิงโตมาไล่เอ้า
อืม
ก็มี เพื่อนเจ้าคนใดคนว่างก็สอนง่ายได้ถึงสาธุ
ของป้าบ้างอ่ะพูดสิ
ขอให้หนูเด็กดี เยอะๆกินข้าวเองได้ไวๆ ให้
อะไรอีก
หนูวาดรูปเก่งๆ ให้หนู เขียนขอไข่ได้เป็นเยอะๆ ฝึกใจก็แล้ว
ต้องฝึกขยันขยันแล้วก็ฝึกเยอะ
จะให้หนูเป็นเด็ก คนง่ายเป็นเจ้าคนนายคนได้เธอสาธุโอเค
ๆร้องเพลงให้ป้าฟังเพลงหนึ่ง
Happy birthday to you. Oh, oh. Happy birthday to you. Oh, oh. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ว้าว
นี่เก่งมากอ่ะเป็นเด็กดีนะลูกนะ
น้ำอุ่นนะ
เออไป
อันนี้โชคดี
ดีโชคดี
ป้า
ป้า
ไม่ต้องเหยียบหัวหรอก
ไม่ต้องเหยียบหรอก
ไม่ต้องเหยียบหรอกเนาะ
อืม